สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เผยภาพล่าสุดของแมท ภีรนีย์กำลังถ่ายละคร ขึ้นสลิงสูงปี๊ด สยบทุกข่าวเมาส์ค่ะ คุณแม่แมท ภีรนีย์โพสต์คลิปใน IG Story เผยภาพลูกสาวกำลังถ่ายละคร ลิขิตรักข้ามดวงดาว ขึ้นสลิงสูงปรี๊ดแข็งแรงและสตรองสุดๆ สยบทุกข่าวเมาส์ เรียกว่าตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์ไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์หลังเพิ่งออกมาเปิดตัวยอมรับว่ากำลังคุยอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นั่นเอง ก็โดนกระแสข่าวถล่มตามมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ ทั้งข่าวใหม่ข่าวเก่าวุ่นไปหมด ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของคุณแม่ของสาวแมท ก็พบว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน คุณแม่เพิ่งโพสต์ภาพในกองถ่ายละคร ลิขิตรักข้ามดวงดาว ที่มีรถเครนสูงและสลิงอยู่ก่อนที่จะอัปเดตคลิปใน IG Story เผยให้เห็นภาพแมทที่สวมสลิง ถ่ายทำละครอยู่ เรียกได้ว่าสาวแมทแข็งแรงและสตรองสุดๆค่ะ ถ่ายละครแล้วต้องขึ้นสลิงสูงปรี๊ดขนาดนี้เลย แบบนี้สยบทุกข่าวเมาส์ได้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ